คลิปทดสอบเครื่องตัดหญ้าติดแมคโครนะคะ ตัวนี้เป็นขนาด 1 เมตรใบวายค่ะ
นี่คือการทดสอบ Run in เครื่องตัดหญ้าติดแมคโคร รุ่น EXC-H ขนาด 1 เมตร พร้อมใบตัดแบบใบวาย จากบริษัทพรเจริญเครื่องจักรกลจำกัด ขั้นตอนนี้เป็นการตรวจสอบสมรรถนะก่อนส่งมอบจริง เพื่อให้แน่ใจว่าระบบ PTO การส่งกำลัง และการหมุนของใบตัดทำงานได้เต็มประสิทธิภาพในทุกสภาวะ เครื่องรุ่นนี้ออกแบบให้ติดตั้งง่าย ใช้งานร่วมกับแมคโครได้อย่างลงตัว เหมาะสำหรับงานตัดหญ้าทั่วไป พื้นราบ พื้นลาดชัน กิ่งไม้ หรือบริเวณสวนขนาดใหญ่ โครงสร้างแข็งแรง ใบตัดหมุนสมดุล และระบบส่งกำลังที่ผ่านการทดสอบจริงจากทีมช่างมืออาชีพ ทุกเครื่องผ่านการ Run in ก่อนถึงมือลูกค้า เพื่อความมั่นใจสูงสุดในคุณภาพ เพราะเราคือพรเจริญเครื่องจักรกลจำกัด มุ่งมั่นพัฒนาเครื่องจักรไทย เพื่อเกษตรกรไทย